สุดลูกหูลูกตาเลยครับปีนี้นะครับ ผมมาถึงแล้วงานใหญ่บุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีทักทายผ่านทางช่อง YouTube บองดำด้วยละกันนี่ ไอ เอส ก็มาครับผม นี่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้เอง ไอ เอส นะครับ โอ้ ปีนี้รู้สึกว่าจะ แน่นครับนะเวทีแน่นกว่าปีก่อนนะครับ แล้วผมจะพาทุกท่านเดินดูยังไงครบกันทุกเจ้าเนี่ยโอ้โหดูพี่น้องครับ เอ้าเดี๋ยวทยอยไปทีละเจ้าดีกว่าครับผมของ ไอ เอส ตรงนี้นะฮะเวทีนี่เราน่าจะรู้ อยู่ว่าอ่ารายละเอียดของ ไอ เอส จะเป็นยังไงบ้างแต่เราจะมาดูนี่เจ้านี้ครับผมเริ่มจากเจ้านี้ดีกว่า น่าจะเป็นแบรนด์ของ วี เอ ครับ Vision Audio นะครับ วันนี้ลงข้างละสิบแปดใบนะครับ นี่ครับผม เบสข้างละสิบแปดนะครับผมเสียงกลาง กลางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดข้างละแปดครับ Vision Audio ครับ ส่วน ขุมพลังอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเลย อาจารย์ power อยู่ตรงไหนครับ บนรถบ่ขอเบิ้งได้บ่
ได้ครับเบิ้งเลยครับ
อ่ะ โอ้โห เอามาเบิ้งครับผม อยู่ใส่นอ power เขาอ๋อ มันก็จะมีอ่าทับหกพัน ไอ หกพัน Microtech เอ็ม ที สี่ พันห้า ดี เอฟ พี หมื่น คิว แล้วก็เซีย ดี เอส พี ก็จะเป็นของ ที ดี เค ครับผม แล้วก็ ที ดี สิบสาม น่าจะขับเสียงกลาง อ่ะกลางแหลม ไอ หกพัน นี่ดันเบสแน่นอนครับผมเครื่องปั่นก็อยู่ข้างในเลยอันนี้ทีมงานอะไรเนาะ เลือกใช้ของ วี เอ Mango Sound and Light ครับผม Mango Sound and Light นะครับ เดี๋ยวไปถามเขาก่อนอยู่อยู่ที่ไหนเนาะ อาจารย์ทีมงานอยู่อยู่ไสครับนี่ ทีมงานอยู่อยู่ที่ไหนกันครับ
ทุ่งศรีอุดมครับ
อุบลบ่
แม่นครับ
โอ้ มาจากอุบลเนาะ
แม่นครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับผม
ครับ เนี่ยทีมงาน Mango
Mango Sound and Light ครับ
Sound and Light ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็คือ วี เอ ครับ
ศรีอุดม
ไฟ beam ก็จะเป็นของ เอส พี อี ว้า ออกยากแท้พี่น้อง
ช่องไหนครับพี่ไปติดตาม
บอง蚓้ Indy ครับ
ครับผม
ครับผม นี่ฮะเป็น วี เอ ครับ Vision Audio อันนี้ก็จะเป็นของ ไอ เอส นะครับเวทีของ ไอ เอส เดี๋ยวเราไปทางนู้นก่อนดีกว่านะฮะ เดินไปทางนู้นก่อน แน่นเอียดเลยครับปีนี้ อันนี้เสียงกลางของอาจารย์โจ้ครับ คาราสี่ใบ sub bass เดี๋ยวถามเขาเขาก่อน อาจารย์สวัสดีครับ ตู้เบสเป็นของอะไรครับผม
ผมผมผมมามามาจอครับ ไม่ใช่ตู้ตู้
อ๋อในเจ้าของเขาอยู่ไหนครับ
นั่งอยู่นู้น
อ๋อโอเคครับ สวัสดีครับ ขอสอบถามนิดนึงไอ้ตู้เบสเป็นสูตรอะไรครับผม
อะไรนะครับพี่
ตู้ตู้เบสอะครับ
อ๋ออ๋อสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ตู้เบสเป็นของอ่าแผ่นดินไหวครับ
แผ่นดินไหว
ครับของอ่าพี่ไพศาลดอกลำโพงของ
ดอกลำโพง
Challenger ครับหกห้าศูนย์
Challenger หกห้าศูนย์เนาะ
ครับ
โอ้อาจารย์อยู่ที่ไหนครับนี่
อยู่ปทุมรัฐครับ
ปทุมรัฐ
ครับ
อ่า ลั่นกี่โมงครับ
ลั่นประมาณบ่ายไม่ถึงบ่ายสามครับ
บ่ายสามนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอดูขุมพลังตรงนี้ครับ
ดูได้ครับ
อาจารย์ขับเบสใช้ตัวไหนครับ
ครับเบสจะเป็นดีเทคแปดพันครับแปดพันไอ
ดีเทคแปดพันเลยใช่ไหมฮะ
แปดพันไอครับ
อ่าสามแท่น
สามแท่น
แล้วตัวขับกลางล่ะครับอาจารย์
ขับกลางจะเป็นดีเทคสามพันหก
อู้ อ่ะ
สามพันหกไอ
สามพันหกไอแล้ว
ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์
มอนิเตอร์เนาะ ครับผม
ตัวนี้จะเป็นอ่ามอนิเตอร์หน้ามอนิเตอร์หน้า
ครับ อ่า
ครับเป็น
แล้วตัวไอ ห้าพันล่ะครับอาจารย์
ไอห้าพันจะเป็น front
front
front front ใต้เวที
อ่า
มีตู้ใต้เวที
ครับผม ก็ ดี เอส พี ก็จะเป็นของ ดี บี เอ็กซ์ เนาะ
ครับ พี พี เอ็กซ์
แล้วก็ ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์
ไอ ยู พี อาร์
อ่ะประมาณนี้
ไฟสามเฟส
ไฟสามเฟสเนาะ ใช้เครื่องปั่นไหมวันนี้
ไม่ไม่ใช้ครับ
อ๋อ เป็นไฟ ไฟเขาน่าจะพออยู่แล้วเนาะ อ่ะ โอเคครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ อันนี้ เป็นตัวลาวานะครับ น่าจะเป็นของ ลาวาจะเป็นของปาล์ม ช่างปาล์มหรือเปล่า ช่างปาล์ม โอ้ สวยเลยครับ เสียงกลาง รุ่นลาวานะครับ ลาวาซีรีส์ครับผม อ่า ส่วนข้างบนก็จะเป็น เอ เจ นะครับ ส่วน sub bass จะเป็นอะไรนั้น วอเทคครับ sub bass เป็นวอเทค เป็นวอเทค ไม่แน่ใจเด้อ เพราะสติ๊กเกอร์ด้านด้านหลัง ไม่ได้ปิดไว้ว่าเป็นยี่สิบเอ็ดหรือสิบแปดนิ้ว มอนิเตอร์นะครับ สวยครับ อันนี้น่าจะ ไปดูคุมพลังเขาก่อน เจ้านี้ก็ไฟบีมเป็นของ เอส พี อี เหมือนกัน สวัสดีครับ ขอชมระบบหน่อยแล้วกันครับผม
อ๋อครับนิดหน่อยครับ
ไม่นิดหน่อยหรอมั้ง <laughs> อาจารย์อยู่ที่ไหน
ร้อยเอ็ดครับช่องไหนครับบองดำเลยครับ
ร้อยเอ็ดบ่ แม่นครับ
อ๋อ
ครับผม
ผมติดตามอาจารย์อยู่ครับ
ไหนไหนมีอะไรบ้างครับอาจารย์ ขอขอเบิ้งแน่อ่ะตัวไหนครับอะไรครับผม
ตัวตัวนี้ครับ sub ครับผม
เอ็ม เค เลน
เอ็มเคเลนครับ
ขับขับ sub
ครับผม
channel ละกี่ดอกครับอาจารย์
channel ละสอง
channel ละสองอ่ะแล้วใช้กี่ตัว
ใช้แปดตัวครับ
แปดตัวอ่ะแล้ววางตรงไหนอ๋อฝั่งฝั่งนู้นอ๋อ
วางตรงข้างในครับ สายลำโพงไม่ถึงครับ
อ่ะแล้วก็จะมีมารานี่
มานี่เป็น mid mid low ครับ mid low กับ mid high
อ่า
sub ใช้ อาร์ ที เอ
อ๋อ sub ใช้ อาร์ ที เอ
ครับ
Stage Box ใช้ไหมครับอาจารย์
วันนี้ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้เนาะอ่ะแล้ว ที ดี เค ตัวล่าง
ตัวนี้ทำเป็นมอนิเตอร์ครับ
มอนิเตอร์เนาะ
ครับ
ไอ เจ บี แอล ตัวนี้ทำอะไรครับอาจารย์
เจ บี แอล แต่ก่อนใช้เป็นใช้คอร์ดเลยครับ ทีนี้ยังชอบในน้ำเสียงเขาอยู่ก็เลยเก็บไว้ครับ
อืม อืม
อ่าอนาล็อกเหลือเหลือตัวเดียวครับ
เหลือตัวเดียว
ครับ
อ่า mix เป็นไมดัส
เป็นไมรา
sub bass เป็นกี่นิ้วครับอาจารย์
sub bass เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
มีดอก
เสียงกลางเป็นของช่างปาล์มไหมลาวาใช่ไหมดอกลำโพงของอะไร
ตัวลำโพงเป็น Neo ครับ
นีโอหมดเลย
Neo ครับ
โอ้เซตนี้ลงทุนไปเท่าไหร่
ก็เยอะอยู่ครับ <laughs> ซื้อเรื่อยๆครับ
ซื้อเรื่อยๆนะ
ซื้อเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อแล้วกันครับนะมาดูระบบนี่อีกเจ้าต่อไปอันนั้นนู่นครับ
ครับผม ครับผม
เอ็ม เค เลนจะอยู่ใต้เวทีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตชมระบบหน่อยแล้วกันครับผม
ครับครับครับอาจารย์ระบบบ้านๆครับผม
อ่ะบ้านๆแบบไหนอาจารย์แนะนำเลย power จะอยู่ใต้เวที
ครับ ด้านในครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ขับเบสกี่แท่น
ขับเบสสี่แท่นครับผม
สี่แท่นใช้ตัวไหน
ใช้ไอเป็นไอตัวสี่ channel ของทามนะครับผม
อ่าขับขับเบสใช่ไหม
ตัวใหม่ ครับครับ
และกลางแหลมอ่ะ
กลางแหลมเป็น mid low เป็นเก้าพันสองเหมือนกันครับมันมันมี mid low ด้วย
อ่ามันมี mid low ด้วยใช่ไหม
mid mid high เป็นไอทารา
อ๋อครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
ทาราสี่ channel ครับ ครับ
ตัวนี้ไอตัวนี้จะเป็นมอนิเตอร์หรือเปล่าอาจารย์
ครับ amp monitor ครับผม
ครับผม
ครับ amp monitor อันนี้เป็น cross ครับ cross
คอร์สเป็น
ออเดียแฟน
Audio Flex นะครับอ่า mix
ครับผม อันนี้คิว คิว ยู สามสองครับผมครับระบบบ้านครับลำซิ่งทั่วไป
ครับผม เสียงกลางเป็นของใคร
อ่าเป็นของไอ้ ดี บี เค
ดี บี เค
ครับ ดี บี เค ครับ
sub bass ล่ะ
sub bass เป็นของช่างน็อตครับ
ช่างน็อตดอกลำโพง
ดอกลำโพงเป็นของดอกสถานฟ้าครับ
สถานฟ้านะอาจารย์
ของอุบลครับ
อาจารย์อยู่ที่ไหนนะ
กาฬสินธุ์ครับผมครับ
กาฬสินธุ์ทีมงาน
ไอ้ต้อง sound ครับผม
ต้องสาวเนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณมากสำหรับข้อมูลครับผมครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ
ครับ
แดดร้อนต้องรีบนิดนึงครับผม เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะฮีทก่อนนะฮะ นี่ฮะเป็นของช่างน็อตนะครับ เสียงกลางเป็น ดี บี เค ครับผม อ่ะพี่น้องไปชมต่อครับ ผมจอดรถสตาร์ทรถไว้อยู่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะได้กี่เวทีนะ ถ้ามันฮิตก่อนแสดงว่ามันโดนตัดไป พื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นเจ้าประจำของเขาที่เขาลงประจำครับเคนเทคครับทีมงานโอบะนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้เขาลงประจำอยู่แล้วครับเคนเทคนะครับของโอบะนะครับนะ นี่ฮะเซตของเขา พี อาร์ เค เคนเทคนะครับ นี่ครับ ขุมพลังก็จะเป็นเคนเทคหมดเลยครับผมนะฮะอยู่ตรงนี้เลยโอ้มันมองยากอ่ะ โชว์เลยครับอันนี้ นี่ หน้าเป็นของเคนเทคหมดเลยครับ power นะครับผม sub bass ก็เคนเทคเสียงกลางก็เคนเทค ทีมงานโอบะ sound ครับนะ เจอแกจะแกจะอยู่ตรงนี้ประจำทุกปีครับโอบะ sound ครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันบ้างดีกว่าครับผมนะ นี่ครับ เยอะหลากหลายเจ้าครับผม คณะปืนใหญ่โอ้ชื่อ โอ้ เจ้านี้น่าจะใช้ตู้ของ M Professional เดี๋ยวไปดู โอ้โห สุดยอดเลยครับผม
เอ้ยไปดูไปส่งคนนะลูก
เอฟ พี หมื่นคิวครับ สุดจัดเลย สวัสดีครับ
เอาล่ะบุฟเฟ่
โอ้ power ไหม
เด่นเขายังมีอีกอยู่ก็บอกกลาง ฮ้อนเบิดเราบ่มีซ้ำนี่บ่เขาก็จังมามาสอง
เราก็จะมีของ A-Lab ด้วยครับ
ฮ้อนบ่ เอาลงมาพี่ลูก
โอ้งานนี้สุดๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับ
วางไว้ทั้งโต๊ะเขาก่อนบอกของ
ครับเดี๋ยวประมาณสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
มาดีๆดี เอาลงมาพี่ลูก
โอเคไปกันต่อ
นะฮะ นี่เราเริ่มปิดถนนแล้วนะครับรถจะไม่สัญจรนะครับยังไงก็ช่วยกันนะครับคณะครูใหญ่กราบสวัสดีครับผมทุกท่านครับผม
นี่ครับ ทีเด็ดจากร้อยเอ็ดครับผม
เล่นอย่างสนุกนะครับ ปีนี้นะครับ รักษาวัฒนธรรมช่วยกันนะครับ
อีโต้ครับ ที่เดิม
ให้มีชื่อเสียง
ปีนี้สุดจัดคือเก่า นี่มีวางตู้หน้าเวทีด้วย ดู ไม่ธรรมดาครับปีนี้ จะหนักกว่าเดิม อ้าว อบอ้าวเหลือเกินอ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีครับ นายพญาย
พ่อใหญ่ไปนอน
ไปนอนแล้วบ่โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวจะออกมาตอนแดด ล่มลง
พญายไปนอนแล้วพญาย นายพาวเวอร์อยู่ไส
power อยู่ใต้เวทีครับ
เอาเปิดเปิดนะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลยครับน่ะตรงกลางครับ
โอ้ย แดดมันคือห้อนเถอะวะ
ปีนี้ลูกผสมครับ
โอ้ สุดอีหลีพี่น้อง สามโต๊ะเลยบ่ ดี เอส พี น่ะ
สี่ครับ
ใช้ซี
ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่ง
วาดคือใช้เยอะหลายแท้ โอ้ลูกผสมเบิดเลยเดี๋ยวปีนี้เนาะ
ครับลูกผสม
เอาให้ชมแค่นี้แหละพี่น้อง เราฟังเสียงตอนตอนเขาลองเสียงนะครับผมมันไม่รู้จะรีวิวยังไงเพราะมันเยอะครับนะ มันเยอะมาก อาจารย์โจ้แกก็ไม่อยู่ด้วย มาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาเมื่อวาน
เมื่อวาน เมื่อวาน
ตอนตอนถึงที่นี่ประมาณสิบเอ็ดโมง
อ๋อเอาโอเคครับผม
เดี๋ยวประมาณบ่ายสามสี่โมงยานเบียร์ก็ออกมาครับ
<laughs> ไปไปชมกันต่อก่อนที่มันจะตัดอีกรอบนึง เขาปิดถนนประมาณบ่ายสามนะครับอันนี้เป็นเทอร์โบ ส่วนน่าจะเป็นอ่าไฟ beam แล้วก็ไฟ เวทีเนี่ยจะเป็นของ เอส พี อี ครับผม ทั้งหมดเลย หลากหลายเจ้าครับผมนะบางเจ้าเขาก็คลุมไว้นะฮะ มินิ sound อันนี้ของมินิ sound เอาชมแบบ คร่าวๆครับผมอันนี้ก็ปิดคลุมไว้นะฮะ ประมาณนี้ ครับผม power อยู่ตรงไหนนั้นไม่รู้เหมือนกัน เด้อ เพราะเขาคลุมไว้หมดนะฮะ นี่คลุมไว้หมดครับผมอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับงานบุญบั้งไฟยโสธรของ ประจำปีสองห้าหกหกครับผม รถก็หลายเดี๋ยวจะเริ่มปิดถนนแล้วนะครับผมประมาณบ่ายสามปิดถนน เออ เยอะจริงครับปีนี้แน่นแน่นจริงๆ อันนี้แค่บางส่วนนะผมยังไม่ได้ไปสุดทางเลยนะ แล้วฝั่งนู้นก็มีอีกนะฝั่งนู้นมีอีกหลายเวทีเลย เดี๋ยวเราขับรถไปดีกว่า ขี้เกียจเดิน มันไกล ดูเอาแล้วกันครับผมส่วนเรื่องเสียงเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นเจ้าเป็นเจ้าไป ลงให้พี่น้องได้ชมทางแฟนเพจ บองดำ Indy นะครับผมเพราะถ้า ลงใน YouTube น่าจะลงไม่ได้เพราะมันเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับผม แต่ลงในเพจอะลงได้สบายเลย เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ